สวัสดีครับคลิปนี้นะครับเราจะมาทำตัวนี้กันนะครับตัวนี้เป็นมอเตอร์นะครับ ตัวนี้ใช้ไฟได้ สามจุดเจ็ด สามจุดเจ็ด นะครับเจ็ดโวลต์สิบโวลต์ก็ได้นะครับตัวนี้นะครับ ตัวนี้นะครับ แต่เรา แล้วเราก็จะพันใหม่นะครับตัวนี้จะรื้อออกนะครับ ตัวนี้จะรื้อออกนะครับ เพื่อพันใหม่ ตัวนี้รื้อออก แล้วก็พันใหม่นะครับ แล้วก็ติดไปพัดเรือนี่นะครับ แล้วเรามาดูรอบว่า รอบของตัวนี้ตัวเก่าเนี่ยตัวเนี้ยเรายังไม่รื้อออกเนี่ยความเร็วเท่าไหร่นะครับเดี๋ยวเรามาดูกันครับ ตัวนี้นะครับจะวัดรอบนะครับ ตัวนี้ยังไม่พันนะครับ ว่าได้รอบ เท่าไหร่นะครับ ตัวนี้ สามจุดเจ็ด นะครับ หกพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบ นะครับ ตัวนี้ยังไม่พันนะครับ ประเดี๋ยวเราลื้อออกมาแล้วพันทองแดงไปใหม่นะครับ ว่าจะได้เท่าไหร่นะครับรอบนะครับตัวที่ลื้อออกไปนะครับพูละ หนึ่งร้อยห้าสิบรอบครับ เมื่อกี้นะครับลื้อออกไปแล้วครับพูละหนึ่งร้อยห้าสิบรอบนะครับตรงนี้นะ นี่เราก็จะมาพันใหม่นะครับ พันใหม่นะครับใช้เบอร์นะครับเบอร์ยี่สิบเจ็ดนะครับ ขดลวดทองแดงนะครับเบอร์ยี่สิบเจ็ดนะครับ เดี๋ยวจะมาแต้มตรงนี้นะครับ บนทางซ้ายนะครับ เราจะพันตรงนี้นะครับพูละยี่สิบรอบนะครับ จะพันตรงนี้พูละยี่สิบรอบนะครับสามพูนะครับพูละยี่สิบรอบนะครับเข้าใจนะครับ เดี๋ยวนี้ครบนะครับยี่สิบรอบนะครับ เราจะมาตรงนี้นะครับ ไขว้ตรงนี้นะครับ เห็นไหมครับตรงนี้นะครับจะมีสามอันเลยนะครับ หนึ่งสองสามจะมาตรงนี้ก่อนนะครับ ตรงนี้ก็จะขูดนะครับ ขูดขูดขูดทองแดงนะครับ ตรงนี้นะครับจะพันผูที่สามนะครับ ตรงนี้นะครับผูที่สามนะครับพันผูที่สามกันครับ พันซ้ายนะครับพันทางซ้ายนะครับ อันนี้ครบนะครับ เราจะมาพันตรงนี้นะครับเราจะมาเชื่อมตรงนี้นะครับ มาเชื่อมตรงนี้นะครับ จะเชื่อมตรงนี้นะครับตรงนี้ครับต้น ต้นชุดที่หนึ่งไปตรงนี้นะครับ นี่ปลายชุดที่สามแล้วมาเชื่อมตรงนี้นะครับเข้าใจนะครับ แล้วก็ขูดก่อนครับ เดี๋ยวเชื่อมสายไฟตรงนี้หน่อยนะครับเพื่อจับง่ายๆนะครับ โอ้แรงมากเลยครับ กระชากเลยนะครับ มาลองวัดรอบดูนะครับ ตัวเก่านะครับตัวที่ยังไม่พันใหม่นะครับ ได้ หกพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบ นะครับ ดูอีกทีครับ สองหมื่นแปดพัน นะครับ สามสามหมื่นสองหมื่นเจ็ดนะครับ ประมาณสองหมื่นเจ็ดพันนะครับ ครับก็ตามคลิปครับคลิปนี้ก็ไม่เคยได้ชอบก็ฝากกดไลค์ติดตามกันด้วยนะครับขอบคุณนะครับเจอกันคลิปหน้านะครับ